สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอน ทำสีพักเท้าและกันตก ด้วยตัวเองนะครับ สีเก่ามัน ถลอก แล้วก็ลอก อันนี้ก็จะ ขัดสี กับแลกเกอร์เก่าด้วย กระดาษทรายเบอร์หกร้อยนะครับ ขัดไปเรื่อยๆ จุ่มน้ำแฟบนะครับ ใส่แฟบ จุ่มน้ำ ขัดมันจะออกง่าย เดี๋ยวมาเบิ่งตอนขัดแล้วนะครับ หลังจากที่ทำการขัดเสร็จแล้วนะครับ ผิวเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ จะ รูปเบิ่งมันจะมึนๆนะครับ พวกห้อยเนี่ยขัดออก ลูบแลกเกอร์ออกนะครับ อันไหนที่มันเป็นหลุมลูบออกให้เบิดเลย แล้วรอแห้งแล้วไปพ่นครับ หลังจากที่ขัดออก เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตากแห้งก่อนครับ แล้วไปพ่นสี สีใส่มื้อนี้ก็จะเป็นสีรองพื้นนะครับ สีบรอนซ์ เบอร์สี่ร้อย มันจะมีเกล็ดเพชรนำมั้งครับ ตามฝานี่ ครับ มาลอง พ่นเบิ่งนะครับ พ่นรอบแรกจะห้านาทีก่อนนะครับ พ่นบางๆ ประมาณนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่พ่นรอบแรกทิ้งไว้นะครับ พ่นรอบแรก สีผิว ก็จะประมาณนี้ ทิ้งไว้ห้านาทีครับ แล้วก็พ่นรอบสอง รอบสองก็ทิ้งไว้ห้านาทีครับ แล้วก็พ่นรอบสาม เก็บงานเลยครับพ่นรอบสาม พ่นรอบสองแล้วก็ทิ้งไว้จัก ห้านาทีนะครับ แล้วค่อยมาพ่นเก็บงานรอบสาม เบิ่งผิวรอบสองครับ ผิวรอบสองก็จะประมาณนี้ กับสี กระป๋อง ถูกนะครับ สีกระป๋อง สี่สิบห้าบาท มาเบิ่งรายละเอียดราย หลังจาก แห้งแล้ว ก็จะประมาณนี้ สีราคาถูก งานก็โอเคอยู่ครับ